สวัสดีครับผมเจอกับพี่กีโกกกากนะครับวันนี้เราพาน้องโกกกรากมาเดินเที่ยวในเมืองนะครับผมดูซิว่าอากับกิริยาของน้องโกกกรากนะครับจะมีท่าทางอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับไป วันนี้วันนี้เรามาเจอคนที่รู้จักโกกกากแล้วนะครับในกรุงเทพนะครับผมน้องชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไร
ชื่อไนท์ค่ะ
ฮัน
น้องฮันอ๋อน้องฮันกับน้อง
ครับ
ไนท์ค่ะ
น้องไนนะครับน้องไนรู้จักตัวนี้ไหม
หนูเคยเห็นอยู่เคยเห็นใช่ค่ะเคยเห็นเหมือนกันครับ
เคยเห็นอยู่ใช่ไหมเคยเห็นอยู่ใช่ไหมเคยดูป่ะ
เคย
เคยดูการ์ตูนนะเออทีนี้พี่มีคำถามมาให้เล่นนะถ้าถ้าตอบคำถามได้ห้าข้อได้รางวัลไปเลยหนึ่งร้อยบาทเอาไหม เอาไหมเอาไหม
ได้ค่ะ
ลองลองมี choice ให้เลือกด้วยมี choice ให้เลือกนะครับมีคำถามทั้งหมด ห้าชุด อ่าเอาเลือกชุดไหนชุดไหนเอา
ลอตเตอรี่ให้แม่
เอาทีละคนทีละคนน้องฮันเล่นก่อนนะ อ่าชุดที่สี่นะครับเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะครับชุดคำถามชุดที่สี่นะมีห้าข้อน้องฮันก่อนนะครับน้องฮันก่อนน้องฮันรู้จัก พี่ลุกเทวดาไหม ในในหนังมีมีเทวดาตัวหนึ่ง หนูรู้หนูรู้ไม่เป็นไรอุบเอาไว้อุบไว้พี่ลุกนะครับพี่ลุกเรียกเต็มๆว่าอะไรกอไก่ลุกเทวดา ขอไข่ลุกเทวีนะครับคอควาย ลุกซี่ อากอขอกอ
มั่นใจเพื่อนมั่นใจ
กอ เออกอไก่
กอไก่ กอไก่ลูกเทวดา ถูกไหมถูกไหมถูกไหมถูกต้องนะครับผม อ่านะครับผมอ้าวข้อสองข้อสองนาจักรแจ๊รู้จักนาจักรแจ๊ไหมนาจักรแจ๊อาศัยอยู่ที่ไหน กอไก่นะครับ วัด ขอไข่โคนไม้แล้วก็คอควายบ้านยายอ่านะครับ อ่ากอขอคอ
ขอไข่
ขอไข่อะไรครับ
ขอดไม้
โคนไม้นะโอเคถูกไหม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 ถูกต้องครับผมเอาเหลืออีกสามข้อสุดท้ายแล้ว สามข้อสุดท้ายแล้วนะครับท่านลูกเทวดาอ่าซ่อมทีวีได้ไหมลูกเทวดาซ่อมทีวีได้ไหม
ตอบอย่างเงี้ยรู้เลยต้อง
ได้
เอาได้ใช่ไหมโอเคได้เอาได้ก็ถูกไหมถูกนะครับผมอ่าข้อสี่ อี พี ล่าสุดของการ์ตูนเรื่องโกกากนะครับ ชื่อตอนว่าอะไรนะครับกอไก่ปล่อยวางสักทีขอไข่ไอ้โกรกขี้ราดนะครับคอควายแม่โกกาก
ไม่กกกาก
ก็แม่โกกากอ่ะเคยดูเคยดูไหม
ไม่เคยครับ
ได้ได้ไม่ดูเลยอันนี้คืออะไรมั่วเอาละ
เอาดีๆไม่เคยดูจริงปะเนี่ย
ไม่เคย
มั่วใช่ไหมมั่วใช่ไหมโอเคคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ครับไอ้โกขี้ราดนะไปดูได้นะครับผมน้องผิดนะเอางี้คือถ้าถูกกี่ข้อเราให้ข้อละยี่สิบบาทเออตอนนี้ถูกมากี่ข้อแล้วนะ อ่าสามข้อสามข้อเมื่อกี้ข้อสี่ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะอะไรอ่าเป็นคำตอบกว้าง
เพราะว่าชอบสองคนครับชอบยายดา
ชอบสอนยายด่า
ชอบยายด่าโอเคอ่ะสี่ข้อนะก็ถือว่าถูกนะเพราะว่าทุกคนก็ชอบยายด่ากันหมดแล้วนะโอเคสี่ข้อเดี๋ยวมอบเงินให้น้องแปดสิบบาทให้น้องทอนมายี่สิบบาทนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอออกไปน้องไหนน้องไหนเลือกข้อไหนเลือกคำถามชุดไหนตอบให้ถูกนะไหน
ข้อ
เอาชุดไหนชุดไหน
เอาชุดสองก็ได้
เอาชุดสองนะอ่าโอเค
เลือกที่สุดเดา
ชุดคำถามมีทั้งหมดห้าข้อนะครับผมข้อแรกนะครับ นะแจ๊กกะแจ๊ะเป็นผีหรือคน
นาฬิกาใจเป็นผี
อ่านะแจ๊กแจ๊ะเป็นผีถูกต้องนะครับข้อแรกผ่านไปนะครับติ๊ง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 ข้อสองนะครับโกกากลงช่องทางไหนบ้างกอไก่ YouTube ขอไข่ ติ๊กตอก คอควาย Facebook งองูถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อหนูเคยหนูไม่เคยเห็นใน
ถูกทุกข้อ
Facebook แต่หนูเคยเห็นใน ติ๊กตอก กับ YouTube
อ๋อโอเค แต่คำตอบก็คือ ทุกข้อใช่ไหม
หนูเดาว่าน่าจะมี Facebook ด้วย
เดาน้องเดาว่าทุกข้อนะถูกต้องนะครับอืมเอาไปแล้วสี่สิบบาทนะครับผม
รู้สึกมีดวง
รู้สึกวินดวงโกรกกรากตอนนี้อาศัยอยู่กับใครก็ไก่พ่อแม่นะครับขอไข่ยายแล้วก็คอควายหลวงตา
ยายค่ะ
ยายนะครับ ถูกต้องนะครับนี่แฟนพันธุ์แท้ของแท้นะครับผมโอเคข้อสี่นะโกกากใส่เสื้อสีอะไร ยากยากยากน้องโอ้โหเลยเป็นไง
มีช้อยไหม
มีย้อยไหม โอ้โหต้องใช้ช้อยด้วยเหรอ สีแดงนะครับข้อกอไก่ขอไข่สีเขียวคอควายสีฟ้าครับผม เดี๋ยว
สีชมพูแน่เลย สีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว สีแดงนะครับผมสีแดงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมถูกต้องตอนนี้แปดสิบเท่าทันแล้วนะโอเคข้อสุดท้ายนะครับเจ้าของช่องโกกาก ชื่อว่าอะไร เออชิบหายแล้วชิบหายแล้วโก <laughs> อ่ะมีครับมีช้อยนะครับกอไก่ พี่ลุกขอไข่พี่โกก คอควายพี่กี อ่ะเดาไหมเดาไหม
มันจ้องอ่ะ
เอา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 ตอบมา
ข้อสามค่ะ
ข้อสามคือ
พี่กรีด
พี่กรีนะครับผม คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อสามครับถูกต้องเย้อ่าเรามอบรางวัลให้กับน้องไนท์ได้เลยนะครับเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเราจะเอารางวัลจากคนที่บอกเมื่อกี้นะ อ่าขอบคุณครับน้องไนท์ เอาละครับผมเรามาเจอน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับน้องๆบอกว่าเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะดูซิว่าพวกเขาจะสามารถตอบได้ไหมอันนี้เป็นกลุ่มเลยนะ ตอบเล่นเป็นกลุ่มเลยใช่ไหม
กลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับ
อ่าเราเล่นเป็นกลุ่มนะได้เอาเงินไปแบ่งกันนะอ่าถ้าเสียก็จะเอาหารกันให้พี่นะโอเคไหม <laughs> เอาก็ได้ด้วยอ่ะอ่ะชื่ออะไรกันบ้างดีกว่าชื่ออะไรกันบ้างมา
จีโน่ครับ
บีมครับ
ชื่อเพนครับ
อะไรนะ
คาเอลครับเอล
คาเอลอ๋อมิคาเอลเนี่ยนะ ใช่ไหมอ๋อคาเอลเฉยๆ
ครับ
นะครับอ่ะเล่นด้วยกันสี่คนนะถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้โกกากจะต้องตอบได้แต่เรามี choice ให้เลือกด้วยนะโอเคมีมีสามชุดนะครับชุดที่หนึ่งชุดที่ห้าและชุดที่สามเลือกมาหนึ่งชุดชุดไหนเอาปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกพี่โอเคไหม ห้านะโอเคอ่าอันนี้นะชุดลำดับที่ห้าอ่ะ คำถามชุดที่ห้านะครับของน้องนะครับที่จะอ่านอ่านให้ฟังแต่ละคำตอบเอ้ยแต่ละคำถามนะครับคำถามแรกคือถ้าถูกเอาไปคำถามละยี่สิบบาท โอเคไหมน้าจักรแจ๊ะ เคยไปทัวร์ที่ไหนมาบ้าง กอไก่นรกขอไข่สวรรค์คอควายบาดาลและก็งองูถูกทุกข้ออ่ะปรึกษากันปรึกษากัน
ถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อ ใช่เหรอ
เอาคำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้าย
เอ่ององูก็ได้ครับงองู
งองูนะงองู งองูถูกทุกข้อเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมโอ้โห อ่ะข้อที่สองนะได้ไปยี่สิบบาทแล้วนะ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองบนโลโก้โกรกกากการ์ตูนอ่าโกรกกากการ์ตูนมีโลโก้นะมีใครอยู่บนโลโก้บ้างกอไก่นะครับ โกกาก ขอไข่ยาย แล้วก็คอควายทั้งยายและโกกาก ปรึกษากัน
อ่า
อ่าคำตอบสุดท้าย
สองคนครับ
สองคนคือ
โกกากยายยายครับ
เชื่อเพื่อนนะ
เชื่อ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 เนาะเชื่อเนาะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ยายกับโกกากครับผม อันนี้ ข้อที่สามนะครับข้อที่สามชุดนี้มีทั้งหมดห้า ห้าคำถามนะข้อที่สามนะครับยายไปทำอะไรที่วัดบ่อยๆกอไก่ไหว้พระขอไข่ ไปเที่ยวคอควายไปจับปลา รู้ได้ไง
อย่างอย่างยายไม่น่าทำอะไรทำอะไรดีๆแน่นอน
ไม่ต้องเป็นยี่เดินไปจับปลา
ชื่อน้องบีมมาผิดก็ให้น้องบีมจ่าย
โอเค ตอบครับ
ตอบคำตอบคำตอบสุดท้ายคือ
ควาย
คอควายคือ
ตกปลา
ยายไปทำอะไร ยายไปจับปลาใช่ไหมเอ๊ ถูกไปนะถูกต้องนะครับโอ้โห ไปหาดูนะไปหาดูนะ ข้อที่สี่นะครับ โกรกกรากสะกดยังไง
เชื่อเรา
โกรกกราก
ก็ได้
อ่ะตอบตอบเอ้ยอย่ามองอย่ามอง
สระโอ
สระโอครับ
กอไก่
กอไก่ครับ
รอเรือ
รอเรือครับ
ทอทหาร
ทอทหารครับ
กอไก่
กอไก่ครับ
รอเรือ
รอเรือครับ
สระอา
สระอา
ดอเด็กครับ
ดอเด็ก เป็น
คำตอบนี้แน่นอน
โกรธกากใช่ไหม
ครับ ผิด
ผิดนะครับผมโอ้ยข้อสุดท้ายแล้วถ้าแปดสิบคนละยี่สิบเลยเนี่ย โอเค ข้อสุดท้ายเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะวาวาบเนี่ย ปีเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ไหนไหนที่สิงอยู่ที่ไหนนะครับ กอไก่บ้านยาย ขอไข่ หุ่นไม้ คอควายวัด เอาปรึกษากัน
ขอไข่ครับ
ขอไข่คือ
หุ่นไม้
คำตอบสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่นะ
แมนครับ
แมนไหม
แมน
แมนนะโอเคคำตอบของน้องๆก็คือว่าวาบอาศัยอยู่ที่หุ่นไม้คำตอบที่ถูกต้องก็คือว่าวาบอาศัยอยู่ที่ เอาตังมาตังมาหุ่นไม้หุ่นไม้ครับถูกต้องเย้ อ่า มาใครจะรับใครจะรับอ่ารับร่วมกันเลยมารับร่วมกันอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปเฮ้ยโกกากยืนนิ่งเลยเว้ย โอเค วันนี้เราพาน้องโกกากมาเที่ยวเมืองนะครับมาเที่ยวในเมืองกรุงเทพของเราวันนี้ก็ไปเจอ เอฟ ซี เจอน้องๆมากมายเลยมาเล่นคำถามกันอย่างสนุกสนานเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้พี่กีขอตัดจบไว้ก่อนแล้วก็เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับโกกากการ์ตูนวันนี้โกกากสัญจรกับพี่กรีและก็น้องโกกากวันหลังจะพายายมาด้วยนะครับจบแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายอ่ะโกกากบ๊ายบายหน่อยลูก
เพลิดเพลินเหลือเกินเพลิดเพลินยายหลานไม่มีเงินและก็นั่งนอนเรื่อยไป
เย้
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย มีแต่วัวและควายยายไปวัดมา ไอ้ชิบหายเดี๋ยวตำรวจจับกู ช่วงนี้